หนึ่งวันนี้ผมมาตรวจงานเนาะ จะเล่าให้ฟังอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับหนึ่งห้องพอเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอโซนที่มันเป็นห้องว่างอันนี้ลูกค้าก็จะเอาตู้หรือว่าตู้เสื้อผ้านะครับเพราะว่าเวลาเราใช้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราก็จะอยู่ยืนติดอยู่กับห้องน้ำถูกไหมครับเพื่อนห้องน้ำก็จะแบ่งนะครับตามคอนเซปต์เลยนะครับมีอ่างล้างหน้านะครับตัวสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับอาบน้ำเนาะเราก็ดีไซน์ให้ลูกค้าเตรียมที่จะติดเครื่องทำน้ำอุ่นเลยนะครับอันนี้โซนที่เอาไว้สำหรับวางของเราจะเป็นหน้าต่างระบายอากาศจากพื้นสามสิบเซนนะครับเพื่อนดูนะพวกนี้จะเป็นปลั๊กหมดเป็นปลั๊กกาวคู่หมดหนึ่งจุดเขาก็จะมีไว้สำหรับเสียบสองที่ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กสำหรับทีวีนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นสายนะครับไว้สำหรับทีวีเหมือนกันปลายเท้าแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงนี้หัวนอนก็จะมีปลั๊กเอาไว้สำหรับถ้าลูกค้าซื้อเตียงมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาเตียงสามารถวางได้เลยนะเพื่อนๆแล้วสำคัญเสมอนะครับที่ผมพูดไปสำหรับมีทรัพย์อนันต์เนาะหัวนอนต้องทึบเสมอนะเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นหน้าต่างระบายอากาศชุดใหญ่เลยอ่ะส่วนนู้นปลั๊กปลั๊กข้างบนนั่นคืออะไรนะครับปลั๊กข้างบนนั้นเอาไว้เสียบพัดลมนะเพื่อนๆนะครับเวลาลูกค้าไม่อยากเปิดแอร์ก็เปิดพัดลมเอานะครับเดี๋ยวนี้มันมีพัดลมที่เป็นสำหรับรีโมทเนาะแอร์เนี่ยเพื่อนๆฟังผมนะแอร์นะเพื่อนๆขวางตัวเสมอนะครับไม่เอาไว้ปลายเท้านะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเอาแอร์ไว้ปลายเท้าเนี่ยเวลาเปิดมันก็จะเป่าเข้าหน้าเพื่อนๆไม่สบายนะเอาไว้หัวนอนนะไม่สบายเหมือนกันครับเพื่อนๆต้องขวางตัวอย่างเดียวนะเพื่อนสำหรับวันนี้นะครับความรู้ดีๆจากผมนะครับไทยมีทรัพย์อนันต์คอนสตรัคชั่นลาไปก่อนนะเพื่อนสวัสดีครับ